สวัสดีค่ะ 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 ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังอยู่ใน playlist เล่านิทานจนกว่าทุกคนจะหลับนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ก็จะมาเล่านิทานจากเรื่องนี้เลย เล่มนี้เลย ก็เรื่องเล่านิทาน นิทานก่อนเข้านอนนะคะ เล่าเรื่องโดยคุณฟิลิปฮอว์ธอร์นนะคะ เล่มที่หนึ่งนะ ถ้าทุกคนนะคะมีหนังสือเล่มนี้อยู่ ก็สามารถนะคะ เอามาอ่านด้วยกันได้เลย ก็เป็นเล่มที่เราว่าก็สนุกดีนะคะ เป็นเล่มที่เราอ่านตอนเด็กๆ ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องที่สนุกดีมากๆ สนุกดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมาเล่าแบบนิทานเบสิกนะ ที่เราแบบได้ฟังแล้วก็เป็นนิทานที่คิดว่า อืม เหมือนเคยเห็นเป็นการ์ตูนด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเพราะว่าแบบไม่ได้ดูแบบนานมากแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า แม่ไก่น้อยสีแดง เอาจริงทุกคนดูรูปนะ เล่มนี้หลายรอบแล้ว <laughs> สีแดงอ่ะ เขาว่าสีน้ำตาล <laughs> จะได้เล่าเรื่องไหม แต่มันดูไม่แดงเลยนะทุกคน ทุกคนจำได้ว่าเล่มเนี้ยก็คือ ซีรีส์เนี้ยแบบเล่มเรื่องนี้เล่าก่อนนอนเนี่ยเราเคยเล่าไปแล้วก็คือเรื่องเจ้าจมูกกระดุม ก็คือเขาบอกว่าเอ่อหยิบแอปเปิลแดง แล้วรูปอะเป็นแอปเปิลเขียว อันนี้บอกว่าแม่ไก่น้อยสีแดง มันแดงอะทุกคน เขาว่ามันน้ำตาล แต่ว่า whatever นะคะก็มาฟังนิทานกันดีกว่าค่ะวันนี้ โอเค ในกระท่อมหลังหนึ่งนะคะ ก็มีแม่ไก่น้อยสีแดง เจ้าหมู เจ้าแมวเมียวเมียว แล้วก็เป็ดนะคะ สี่คนนี้ก็เหมือนเป็นรูเมทกัน เป็น housemate อยู่ในบ้านเดียวกัน ไก่ ไก่แดงนะคะ เป็นไก่ที่ขยันมาก ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ก็คือแบบทำงานตลอด ก็คือทั้งวันทั้งคืนนะคะ เขาจะทำงานบ้านเลยทั้งวัน ก็อาจจะทำบางวันก็ทำความสะอาด เช็ดกระจก ทำสวน ทำนั่นนู่นนี่ไปเรื่อย ถ้าสัตว์ตัวอื่นนะคะ ก็คือขี้เกียจเวอร์ ไม่ชอบทำงานเลยจ้า ก็คือไม่อยากทำงาน วันหนึ่งค่ะ แม่ไก่น้อยสีแดงน่ะ ก็ไปพบกับเม็ดข้าวโพดค่ะ ไปเจอเม็ดข้าวโพดมาเม็ดหนึ่ง แม่ไก่สีแดงก็ถามว่า ใครจะช่วยฉันปลูกเม็ดข้าวโพดบ้าง เจ้าหมูนะคะ ก็ตอบว่า อืม ไม่ใช่ฉัน แมวก็เมินนะคะ แล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ฉันอย่าหล่อน <laughs> แมวมันต้องหยิ่งอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน <laughs> แล้วเป็ดนะคะ ก็บอกว่าก็ไม่ใช่ฉัน พร้อมกับร้องเสียงกาบกาบ ดังนั้นแม่ไก่น้อยนะคะ จึงเข้าไปปลูกแบบ เข้าไปปลูกข้าวโพดด้วยตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปข้าวโพดก็ค่อยๆงอก ค่อยๆงอก ค่อยๆงอกนะคะ จนในสุดท้ายก็ออกฝักเหลืองอาราม ถึงเวลานั้นน่ะ แม่ไก่ก็รู้ได้แล้วว่า กินได้แล้วนะเนี่ย <laughs> ก็เลยถามอีกค่ะว่า มีใครจะช่วยฉันเก็บข้าวโพดไหม แม่ไก่ก็ถาม หมูก็ตอบเหมือนเดิม ฮ่า ไม่ใช่ฉัน แมวก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ใช่ฉัน พร้อมกับ พร้อมกับเดินไปที่พรมที่นอนอย่างสบายใจ เป็ดก็บอกว่าไม่ใช่ฉัน พร้อมกับเล่นอยู่ตามกระทุ่มน้ำค่ะ แล้วก็ร้องกาบกาบ ดังนั้นแม่ไก่สีแดงจึงต้องเก็บข้าวโพดตามลำพัง แม่ไก่ก็เก็บข้าวโพดแล้วก็เก็บเมล็ดข้าวโพดไว้อีก อย่างมันระมัดระวัง แล้วแม่ไก่ก็ถามอีกว่า ใครจะช่วยฉันเอาข้าวโพดอะเอาไปโม่แป้ง ทั้งสามตัวค่ะ ก็ตอบเหมือนเดิมว่า ไม่ใช่ฉัน แม่ไก่นะคะ ก็จึงเอาข้าวโพดที่ตัวเองปลูกได้นะ ไปโรง ไปโรงสีค่ะ เพื่อจะทำให้มันเป็นแป้ง สองสามวันต่อมา ก็มีถุงเล็กๆถุงหนึ่ง วางไว้อยู่หน้าบ้าน แม่ไก่ก็พูดว่า อืม ดีจริง ใครจะมาช่วยฉันทำข้าวขนมปังบ้าง แม่ไก่ไม่ได้ตะโกนนะคะ แต่มันเขียนเนี่ยแม่ไก่ทำเสียงดังนะคะ แต่เราคิดว่าแบบถ้าทำเสียงดังก็ แบบนี้สนุกกว่า <laughs> ทั้งสามตัวก็ตอบเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเขาตอบว่าอะไร ไม่ใช่ฉัน ใช่ค่ะ ก็ตอบ ไม่ใช่ฉัน ฉันนอนอยู่ในเรา ฉันแบบนอนอยู่ที่พรมอะไรเงี้ย ฉันเล่นน้ำอยู่ก็ไม่มีใครช่วย แม่ไก่ก็แบบ <sighs> ได้ ฉันทำคนเดียวก็ได้ แม่ไก่นะคะ ก็จัดแจงเข้าห้องครัว ทำขนมปังเรียบร้อยเลย ในไม่ช้าขนมปังในเตาอบนะคะ ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยทั่วบ้าน ไปที่แบบทั้งสวนที่สระน้ำก็คือไปทั่วเลย เมื่อได้กลิ่นหอมมาถึงหมู หมูก็ทำจมูก หมูก็ทำ แล้วก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมา มันก็เลยเดินไปแบบเดินออกจากแอ่งโคลนวิ่งเหยาะๆเข้าบ้าน แล้วก็มีแมวกับเป็ดเดินตามกันมาอย่างติดๆเลย พวกสัตว์นะคะ มาถึงบ้านแล้วก็เห็นว่าโอ้ my god โอ้ my god <laughs> เห็นว่ามีขนมปังอ่ะออกจากเตาอยู่นะคะ แล้วแม่ไก่ก็พูดว่า เอาล่ะ ใครจะช่วยฉันกินขนมปังบ้าง ทุกตัวก็บอกว่า เอาละ ฉันเอง ฉันเอง ฉันด้วย ฉันด้วย ฉันกินด้วย ย่า แบบนี้นะคะ แล้วแม่ไก่ก็ แบบ บอกว่า อืม แต่ฉันหิวมากเลย เพราะฉันทำงานมากมาย เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันจะกินขนมปังนี้คนเดียว เสร็จแล้ว เขาก็ถามว่า แล้วแม่ไก่ก็พูดต่อไปว่า แต่ฉันบอกให้เธอได้นะ ว่าเธอจะทำยังไงถึงจะได้กินขนมปัง พวกสัตว์ก็กระตือรือร้นแล้วก็ตอบไปว่า ทำยังไงล่ะ แม่ไก่ก็บอกว่า อืม ปลูกข้าวโพดสิ แล้วแม่ไก่ก็หยิบเมล็ดข้าวโพดอะที่แม่ไก่เก็บไว้อะเอาไปให้ อาสัตว์ทั้งสามตัวแล้วบอกว่าเอาไปปลูกเองสิตอนฉันกินอะฉันก็ปลูกเอง แล้วตอนจบนะคะ ก็จบด้วยที่แม่ไก่อะก็กินขนมปังทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวเลยไม่เหลือเศษแม้แต่นิดเดียวค่ะ <laughs> เรื่องเนี้ยก็เคยเห็นอยู่แล้วก็บอกว่าสอนให้รู้ว่าเราก็ควรช่วยคนอื่นนั่นนู่นนี่นะคะ แต่เราว่า มันก็ ไม่รู้สิทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ แบบ สอนอะไรอะ เราว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแบบสนุกสนุกแบบ ฟังก่อนนอนได้ ได้เลยแบบไม่ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมาก แล้วก็ ครั้งหน้านะคะ คลิปถัดไปทุกคนอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีค่ะ